ป้องกันตัวเองด้วย เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ย้อนไปประมาณสองปีที่แล้ว
เป็นยังไง
รถเฟรมก็ประมาณเนี้ย
ใช่ไหม
ตรงนี้เลย
ตอนนั้นยังไม่เจ็ดจุดเจ็ดด้วยซ้ำใช่
รถเฟรมนะ ตอนนี้เกียร์ซิ่งมันเป็นรถเฟรมแทน
ตอนนี้โอ้โหใช่แล้วขยับมาใส่ขนาดนี้แล้วนะเกียร์ซิ่งเนี่ย
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับเรามีรุ่นวิ่งรุ่นนี้นะฮะ สอง run นะครับ แล้วนี่คือ run แรก ของรุ่นนี้ และเดี๋ยวเราจะกลับมาวิ่งอีก ให้ดูเรื่องเลยนะครับท่านผู้ชม
โอ้มันเร็วจังวะ
สุดเสียครับเร็วมากๆครับ โอ้
แต่จุดหนึ่งครับยังไม่ดีครับรู้สึกว่าตอนออกตัวจะมีชะงักนิดนึงครับ
มีชนะครับมีออกครับ